สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะผมเจ้าจักรยานไฟฟ้าไปโมนะฮะ คันสีฟ้าของแม่นะฮะผมจะโมคันสีดำ เพราะว่ามันวิ่งช้าไปฮะเดิมๆไม่ถูกใจฮะ แต่ว่าไม่ใช่คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอาซื้ออีกคันหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะไปโมนะฮะที่นครปฐมนะฮะ พอดีเจอ พี่เขาจากช่อง YouTube นะฮะ เห็นว่าโมแล้วจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดฮะ ล้อ800วัตต์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน และตอนนี้ครับผมก็รับรถขึ้นมาแล้วนะฮะ ใส่ท้ายรถ ได้พอดีนะฮะเดี๋ยวผมจะปิด ใครที่สงสัยว่า Fortuner ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ พอดีเลย โอเค ตอนนี้นะฮะเราก็ได้มาถึงแล้วนะฮะที่ร้าน ป้ายแดงฮะมาถึงก็ใส่เลย นี่คือขั้นตอนใส่ล้อ800วัตต์นะฮะ กับล้อเดิม ตอนนี้ก็มีกล่องออกมาแล้วนะฮะ นี่เป็นกล่องเดิมนะฮะ นี่เป็นกล่องแต่ง 7280นะฮะ นี่คือชุดปลั๊ก ตอนนี้ล้อก็ได้ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการใส่ล้อ800วัตต์เข้าไปนะฮะ ตอนนี้ฮะเราก็ย้ายของจากล้อเก่านะครับมาอยู่ในล้อ800วัตต์นะครับ ฝาข้อเบรกลงกันได้พอดีนะฮะ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะฮะพูดค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ยินนะฮะ ก็ใส่ล้อ800วัตต์ไปแล้วนะฮะตอนนี้ นี่ล้อเดิมๆนะฮะยางแบบสนิทใหม่มาก เดิมๆฮะไม่โดนใจขอจี๊ดๆหน่อย นี่ก็เป็นการต่อสายไฟนะฮะเพื่อเข้ากับกล่องใหม่ เข้ากับกล่อง7280นะฮะ แจน Ton xray ครับผม
อันนี้ลงรูปเลย ตอนแรกบอก
ตอนนี้ครับเปลี่ยนประกับเลยฮะสวิตช์
พูดไปเลย เดี๋ยวคุยมันใหม่
นี่ประกับสวิตช์ใหม่ฮะ
สั่งแล้ว มันไม่ได้อยู่กับที่นู่น ซ่อมที่นี่ ไอเอจ่ายแรงผม
นี่สวิตช์ cruise control นะฮะ
ไอมันก็ไอเอมันบอกเองกูไม่ได้บอกมันบอกเองว่ามันเดี๋ยวมันจะมาจ่ายค่าแรงเอง
อันนี้เป็น 3 เกียร์
ไม่มันจะค่าอะไร ถามมันดิ น้อยลง แต่มันจะทำให้เรา
ไอ้ไ
ไม่กล้าขี่อ่ะแต่
ฟดวงล่างเท่าไหร่พี่ ไอ้ไฟดวงล่างแบบนั้นอ่ะ
ที่ซื้อของผมมา100 เดียว
ร้อยเดียวแล้วก็ต่อเข้ากับสายไฟเดิม
ต่อเข้ากับชุดไม่ได้ต้องมีไอ้นี่ มีตัวต้องดูเขาว่าเรามีกี่โวลต์เราถามเขาก่อนสมมติเขามี48เราก็ใช้48ได้เลยแต่ถ้าไม่มี48เราจะใช้ไม่ได้
พี่แล้วไอ้ที่ชาร์จ72โวลต์มันเข้ากับ48อันเดิมได้ไหมมันจะเป็นชาร์จเร็วขึ้นไหม
ตัวไหนนะ
ที่ชาร์จไอ้72โวลต์เมื่อกี้
ของพี่มันเป็นที่ชาร์จไวถ้าที่ชาร์จปกติมันก็ประมาณ
อ่ะฮะ
4-5 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นที่
แล้ว มันเข้ากับไอ้เดิมๆได้ไหมแบบพวกไม่ได้เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนแบตลิเธียมอะไรเงี้ยเป็นแบตเดิมเงี้ย
ได้ แต่ต้องเป็นรุ่น 48
ถ้าแบบอย่างผมเดิมๆเงี้ยได้ไหม
ได้เร็วขึ้น
อ๋อเร็วขึ้นด้วยใช้ได้
เร็วขึ้นเลยใช่มันจะมี2 step ความเร็วอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมง กับ3ชั่วโมง3ชั่วโมงเต็มกับ1ชั่วโมงเต็มแต่จริงๆมันไม่ถึง1ชั่วโมงหรอกมันแค่แป๊บเดียวมันก็เต็มแล้ว
อืม ที่ชาร์จแบต72โวลต์นะฮะ
ฟอร์เฟนเดอร์อยากแข่งไหนอยากไปแข่งมา ใจสุด นี่เช็คกล่องลูกค้าต่อสายผิด
มันผิดตรงไหนอะพี่
เขาไปต่อสายมอเตอร์ผิดสีไง
อืม
แล้วเขาบิดเยอะ ถ้าเกิดมอเตอร์มันหมุนแล้วนิดเดียวอ่ะไม่ต้องบิดเยอะมันจะใช้ได้ แต่ถ้าเขารู้ว่าล้อมันไม่หมุนใช่ไหมแล้วเขาฝืน
อืม
ไปเร่งคันเร่งให้ล้อหมุนน่ะมันจะไหม้ถ้าเขาต่อสายผิดอ่ะ
อ๋อ
มันมีต่อผิดเยอะ แต่บางคนเขาไม่กล้าส่งมาซ่อมจริงๆเราก็ซ่อมให้เขาครั้งแรกกันแหละครั้งสองครั้งสามพี่ก็ไม่ได้ซ่อมให้เขาแล้ว เตือนแล้ว
ใครกล่องเสียซื้อกับพี่ต้นนะครับเปลี่ยนได้เลยนะฮะ
นี่
พี่ Ton xray นะครับผม ดูทุกคลิป
<laughs> ขอบคุณครับ
จริง มันนั่งดูทุกวันเลย
ยังมีฮาฮาแบบนี้เยอะแต่ไม่ได้ลงบางคลิปกลัวโดนเซนเซอร์ อันนี้น่าจะเฟดไหม้ตัวหนึ่ง
อันไหนพี่
ตัวมอสเฟดตัวเนี้ยนะไหม้ตัวหนึ่ง เช็คแป๊บเดียวก็ได้แล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีอะไร แจ้งไปทีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหาพี่ทีผมกำลังเช็คอากาศอยู่ ชื่ออะไรนะพี่ ตีนะ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มาดูที่ชาร์จใหม่ครับ นี่ชาร์จเร็วด้วยนะฮะเข้ากับรุ่น 48 โวลต์ก็ได้นะฮะ ที่ชาร์จใหม่ เจหนึ่งเจหนึ่ง เจหนึ่งยังแรงขนาดนี้นะฮะ เจสองเจสาม ไงฮะ ดูที่หน้าไมค์ฮะว่ามันประมาณเท่าไหร่ มาดูที่หน้าไมค์ แต่หน้าไมค์มันจะอ่อนฮะต้องดู GPS มันต่างกัน 88 นะฮะ ล้อลอย 88 เกียร์ 3 เกียร์ 2 ประมาณ 60 กว่านะครับ เกียร์ 1 50 กว่า ครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปลองที่บ้านนะฮะระหว่างเดิมๆกับคันนี้ว่ามันวิ่งต่างแค่ไหน ครับผมโอเค อันไหนสุดพี่อันเก่าใช่ไหม
เออ เมื่อกี้เรียงอย่างนี้เลย
อันนี้เปิดหน่อยเดียวก็ดังเลยฮะ
โอ้ยตัวนี้เล่นไอ้เกมดีกว่าครับมันตัวนี้มันแก้ไขได้หมดเลยนะ
I'm gonna miss to leave every day.
อ้าวพอดีเลย กำลังเล่นอยู่ เดี๋ยวได้ขอยืมตัวมา test รถหน่อย นี่ครับเด็กสเก็ตครับเซิร์ฟสเก็ต ครับสวัสดีครับ นี่คือดารารับเชิญนะฮะที่จะให้มาลอง test นะฮะ อันนี้เป็น เดิมๆนะฮะส่วนคันนี้โมแล้ว เดี๋ยวพี่นิวลองคันนี้หน่อย ลองขี่ไปข้างหน้าแล้วก็วนกลับมาให้ดูหน่อย บิดไปได้เลย ปึ๊บ เดี๋ยวมาลองคันนี้ต่อ ขาตั้งขึ้นก่อน เบาๆนะเบาๆ เฮ้ยมันแรงนะต้องระวังหน่อย มันโมดิฟายมา แต่ถ้าลอยลำมันจะปี๊ด อย่างเงี้ยเห็นความต่างนะฮะ
โอ้
แรงเกิน โอเคเดี๋ยวจะไปเทคกันทางตรงต่อพี่มา ข้างหน้าหน่อย ไปหนึ่งสองสาม เราไปเอาเวฟมาลองหน่อย เอาละฮะเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าเอ๊ะแรงแค่ไหนเดี๋ยวลองกับมอไซค์ฮะรอบนี้พิมพ์ถ่ายที่เดิม
โอเค
นี่มาถ่ายนี้ถ่ายข้างหลังนี่ พิมพ์มานี่ หันมาข้างหลังข้างหลัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป 1 2 3เป็นไงบ้างครับสำหรับ Modify น้องพิมพ์ว่าแรงไหมครับ
แรงมากเลย
แรงมากเลยนะ โอเค เมื่อกี้ลองกับเวฟแล้วฮะขากลับเมื่อกี้ลองให้ออกก่อนพอดีพอจะแซงก็สุดถนน เดี๋ยวจะมาลองกับบิ๊กไบค์นะฮะรอบนี้
บิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์ น้องพิมพ์ถือกล้องไว้ เดี๋ยวรถบิ๊กไบค์จอด ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเป็นไงกันบ้างฮะปีจี๊ดจ๊าดเลยไหมครับผม ทีนี้ก็ ถ้าเดิมๆนะฮะประกับแฮนด์จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะมีแค่2เกียร์ ทีนี้ นี่ผม modify เนี่ยนะฮะ ก็จะมี3เกียร์เกียร์1เกียร์2ฮะ แล้วก็เกียร์3นี่ฮะแรงฮะวิวเลยฮะ ทีนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือข้างล่างนี้คือ cruise control ฮะสมมุติว่า ชอบวิ่งประมาณนี้กด ปล่อยมือ ทีนี้เราก็ขี่สบายแล้วฮะก็ประคองรถอย่างเดียว มันก็จะไปตลอดทางแล้วนะฮะ พอจะเลิกก็บิดปุ๊บ ซึ่งรถเดิมๆไม่มีนะน้องพีมบิดให้ดูหน่อยรถเดิมๆ จะไม่มีล็อกนะฮะ จะมีแค่บิดอย่างเดียว โอเคปล่อยมือหน่อยน้องพีม นี่นะฮะก็ประมาณนี้
คนที่รับชมจนจบนะครับ ขอให้ทุกคนชอบคลิปนี้ และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ